สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่จะมาจาก3ประเทศเลยดูคู่แรกไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนเวลา สองทุ่มครึ่ง นะฮะไปดูไฟบวกครับทีมอันดับ4วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับ ทางแฟรงก์เฟิร์ตทีมอันดับ3อันดับใกล้เคียงกันเลยนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมแรกเนี่ยเป็นแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 4-1 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับไฟบวกชนะ4เสมอ1ไม่มีแพ้เลยนะฮะเกมล่าสุดเอาชนะโฮสไตน์คิวมา 2-1 ครับส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตชนะ1เสมอ3แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางซังเปาลีมา 2-2 นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ไฟบวกนี้ตรงกลางมีลูคัสโฮเลอร์นะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นจะพา จูเนียร์อะดามูครับส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตตรงกลางนาธานบราวน์แล้วครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอูโกเอคิติเก้นะฮะก็ต้องบอกว่าไฟบวกต้องการ3แต้มเต็มเพื่อการันตีในการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้านะฮะเล่นในบ้านวันนี้ใส่เต็มสูบแน่นอนนะครับแล้วก็แรงจูงใจมาเต็มแน่นอนส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยขอแต้มเดียวก็จะการันตีการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันนะครับ โลนี้มีเท่าไหร่ก็คงจะใส่หมดเหมือนกันนะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆฟอร์มแกว่งๆยังไงชอบกลนะผมมองว่าไฟบวกวันนี้แรงจูงใจสูงแล้วก็เล่นในบ้านด้วยมองว่าอาจจะดีพอที่จะเฉือนเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยครับ1-0ครับ คู่ที่2เราไปดู FA ครับนัดชิงชนะเลิศในอังกฤษกันนะที่เวมบลีย์นะฮะในเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ครับไปดูคริสตัลพาเลซครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์จะเล่นในเวมบลีย์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซิตี้ชนะ5-2นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ ไม่มีแพ้ทั้งคู่เลยนะ5เกมหลังนะครับพาเลซเนี่ยชนะ2เสมอ3เกมล่าสุดเอาชนะสเปอร์มา 2-0 ครับส่วนทางซิตี้ชนะ4เสมอ1มาเสมอเกมล่าสุดแบบโอ้โหหน้าเขกกะโหลกเสมอเซาแธมป์ตัน0-0นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับพาเลซวันนี้จะมีทางเอเบซีเอเซ่นะครับเป็น playmaker โดยหน้าเป้าเป็นชองฟิลิเป้มาเตต้าครับส่วนทางแมนซิตี้ริมเส้นวันนี้จะมีทางชาวินโญ่ครับแล้วหน้าเป้าก็จะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะก็ต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซไม่เลวเลยนะผลงานนะครับไร้พ่ายมา5เกมติดๆแต่ว่าเนี่ยถ้ามองในเรื่องของประสบการณ์ในการเล่นเกมใหญ่ๆแบบนี้เกมนัดชิงชนะเลิศแบบนี้ประสบการณ์เป็นรองซิตี้เยอะครับส่วนซิตี้เนี่ยอย่างที่บอกเสมอเกมล่าสุดแบบหน้าเขกกะโหลกแต่ว่าภาพรวมถือว่า ฟื้นมาเต็มตัวได้แล้วนะฮะพวกเขาชนะ7จาก9เกมหลังนะแล้วก็ยิงกระจายเลยเพราะฉะนั้นเกมสำคัญแบบนี้ประสบการณ์สำคัญครับผมมองซิตี้เหนือกว่าเยอะน่าจะเอาชนะได้ในท้ายที่สุด3-1เป็นแชมป์ FA ครับนะครับคู่สุดท้ายไปที่กาโชเซเรียอิตาลีกันในเวลา 1:45 ครับไปดูเจนัวครับทีมอันดับ13วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับอตาลันตานะครับทีมอันดับ3นะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอตาลันตาชนะ5-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ เจนัวชนะ2เสมอแพ้เสมอ2แพ้3ครับไม่มีชนะเลย แต่ว่าเกมล่าสุดยอดเยี่ยมมากนะครับเสมอนาโปลี2-2ครับส่วนทางอตาลันตาชนะ4เสมอ1ไม่มีแพ้นะฮะเกมล่าสุดเอาชนะโรม่ามา2-1ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเจนูนี่ playmaker ครับวิตินยาครับลงแน่ครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอันเดรียปีนามอนติครับส่วนทางอตาลันตาจะมีอเดโบล่าลูกแมนกับทางมาโดเรเตกีนะฮะทำเกมรุกร่วมกันครับในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่าเจนูย่ำแย่ไม่ชนะใครมา5เกมติดแต่อย่างที่บอกครับเกมล่าสุดเสมอนาโปลียอดเยี่ยมมากๆต้องบอกว่าความมั่นใจน่าจะมาเยอะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายในบ้านใส่หมดแน่นอนนะครับผู้เป็นแฟน ส่วนทางอตาลันตาเนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วครับได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าแน่นอนแล้วนะครับวันนี้คงมาแบบชิลๆซึ่งผมมองแล้วเจนัวน่าจะ มีแรงกระตุ้นที่ดีกว่าครับอตาลันตามาชิลๆแบบนี้โอกาสแบ่งแต้มมีครับผมมองว่าเจนัวจะสู้เต็มที่และจะเสมอกับทางอตาลันตา1-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่บุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยไฟรบวร์กครับจะเปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ต 1-0 ครับที่เอฟเอครับ รอบชิงชนะเลิศที่อังกฤษเนี่ยพาเลสครับด้วยประสบการณ์ที่เป็นรองพวกเขาจะแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-3 และคู่สุดท้ายครับที่กาโชเซเรียเจนัวครับจะเปิดบ้านสู้ตายคาบ้านในเกมสุดท้ายที่เล่นในบ้าน เสมอทางอตาลันตาที่ชิวๆได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าแน่นอนแล้ว1-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ